เขียวยันเล็บเลย เอาตรงบันไดนะฮะได้ครับ
ตรงบันไดเสียงผอเอาตรงบันได
จะสาวเราบันไดขึ้นมาไหมฮะ นะฮะ
เสียงแตกเนื้อสาว
อ่ะเดี๋ยวลงมานี่อ่ะมานี่ได้ขอบคุณครับ
ทีมบางกะปินะคะขึ้นมาอะไรแล้วนะคะขอบคุณแม่แม่ทีมบางกะปินะจ๊ะ
ขอบคุณครับ มา ยิ้ม ใส่ฟันแล้วยิ้มได้ ครับผมขอบคุณครับแต่เวลากินถอดใช่ไหม เล่าว่าไงเล่ามา เวิร์กพอยต์ เรากำลังใส่ฟันอยู่ อ๋อถอดแข่งอ๋อดื่มน้ำหนูไปสะกิดแม่พอดีตอนถอดฟัน ตอนใส่ฟัน แม่ถอดแล้วโอเค ไวมากเพราะว่าอ๋อ เขาไปแข่งกระดกกินน้ำก็ทำไมแม่กินไวจังอ๋อแม่ถอดฟันหน้าออกไปแล้ว มันเลยไม่ติดขัดอะไรนะมันเลยคล่องเลยเนาะเนาะ ไม่ตุกสักอย่างนะ เราก็เฮ้ยทำไมแม่เขากลืนเอื้อกกลืนเอื้อกเลยโอ้โหอ๋อมันไม่มีอะไรมาขัดขวาง ขอบคุณครับ ขอเพลงอะไรนะฮะ ขอเพลงเล่รักเหรอครับชอบพี่แอลเหรอฮะชอบมากเลยพี่แอลชอบมากเลย
ไปไหม
อยากไปหาเขาไหม เราอยากด้วย อย่าเพิ่งรีบสิ ขอเล่รักนะถ้า ฉันตายลงไป ต่อหน้า เธอจะหลั่งน้ำตา ให้กับฉันบ้างไหม จะหลั่งน้ำตาหรือว่าหัวเราะชอบใจ ถ้าตายแล้วฟื้นได้ไหม จะตายยังใจเธอดู
เปิดเทอมแล้วพี่ต่ายไปได้
ชอบมากเลยนะ เดี๋ยวมึงรีบไปหาเขาล่ะ นานเท่าไหร่ก็รอให้ป้อม ไปทะเลยังไม่วายนะ
เขาไปเที่ยวทะเลเงี้ยแหละ
วันนี้เขาไปทะเลกับสามีเขา
มาเหรอ อ๋อเขาพาครอบครัวไปเที่ยวทะเล พรุ่ง
สามีเอาไปปล่อยทะเล
นี้ก็ไปโรงเรียนกันเหมือนเดิม
นะ กลับคืนสู่ธรรมชาติ
อ๋อเขาไปปล่อย
พอเราเฝ้ารอนะได้เอามาให้แม่อ้อยก่อน นอนหลับหรือยังร้อยช่างของพี่ถ้าเจ้าหลับขอให้ฝันดี ฝันถึงพี่นาทีละหน่อย
ตอนนี้มียอดอยู่ 2,500 นะคะแก้ร้อนนะจ๊ะ
หากตื่นลืมตา
ใครจะให้เพิ่มเติมแจ้งมานะจ๊ะ
จงรู้ว่าพี่ยังยืนคอยเปิดหน้าต่างออกมาสักหน่อยพี่จะพลอยชื่นใจชื่นใจ โอเคชื่นใจแล้วแม่ แม่ขอได้ไหม บอกไม่ได้ก็เดี๋ยวเสียใจอีกนั่งได้อ่ะ นั่งลงสิไม่ได้คนนี้คุยด้วยต้องนั่ง
รักครึ่งทาง
อะไรล่ะเพลงอะไรล่ะ รักครึ่งทางสิคะ
เห็นไหมว่าแล้วแม่พรต้องรักครึ่ง
มีรักหนึ่งเดือนครึ่งทา
เพื่อ
ง ร้องเพลงให้ลูกสาวไม่ใครพูด เขาได้แค่นี้ เขาได้แค่นี้ ต้องมาร้างอับปางแยกทางไปได้ ไม่ ปราณีเปลี่ยนแฟนเศรษฐีหน้าใหม่ปล่อยฉันระทมมองไม่ทุกหัวใจ ไร้วิญญา
คนนั้นก็ไปยืนถ่ายรูป
ณ ไปไหนเล่า ถ่ายใหม่สิ เมื่อกี้เขาร้องเพลงอยู่ ก็ร้องไปสิมันไม่ได้ยิ้มไง ไม่เป็นไร ไม่เอาแล้วเขินเขิน เขินเขินไม่วุ่นวายใหม่เอาใหม่ที
ไม่วุ่นวายไม่ได้วุ่นวายเอาใหม่อีกทีหนึ่ง
อวยพรน้องเพน ว่าไง
อวยพรว่าไง
อ๋อให้หนูร้องเพลงอวยพรน้องเพนอ๋อหรือว่าวันเกิดน้องเพน
ใครว่าอวยพรให้เขาหน่อย
ฝากคำรำพัน ผ่านแสงชี้หน่อยชี้หน่อย
ทีที่แสงจันทร์
แสงจันทร์เหรอไม่มีไม่เห็นเลย ฝนตกไม่ตกก็ไม่ตก ผ่านแสงจันทร์ไปบ้านน้องเพนคืนนี้พระจันทร์สวยเด่นโอ้น้องเพน เจ้ามองหรือเปล่า มองไหม มองนะโอเค ขอบคุณครับไปต่อจ้า กินน้ำแดงซะหน่อย ขอบคุณครับแม่ บ้านที่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักลุงทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเล่า อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานไกวแปลฝากพี่ฝากใจ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญมาสิมา มาสิมามาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชาย จะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยท่านจะได้มาช่วยรักษา บ้านที่ขาดคนหุง ข้าว อยากให้เจ้ามาชุมช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาล เมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้ามาชุมช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน เพลงนี้ถ้าใครกวักมือไม่ดี